สวัสดีค่ะทุกคน Frankky Diary มาแล้วจ้า เดี๋ยววันนี้เป็นวันชิลๆว่างๆนะคะ จะพาไปเป็นคลิปแฟรงค์มีเที่ยวแล้วก็แฟรงค์มีกินรวมกันเลยทีเดียวในคลิปนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพ เป็นวันชิลๆอย่างนี้ วันหยุดเสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์อย่างนี้นะคะ แฟรงค์จะพาทุกคนไปเดินเล่นจตุจักรกัน ไปดูซิว่าจตุจักรหลังจากที่ต้องพูดว่าจตุจักรปี สองพันยี่สิบสาม เนาะเป็นยังไงนะคะ
ใช่
คนจะเยอะมากแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้ชาวต่างชาติเขาก็เข้ามาเที่ยวประเทศไทยเยอะแล้ว แล้วก็จะพาไปแนะนำร้านอาหารที่แฟรงค์จะทานเป็นประจำเวลาที่ไปเที่ยวจตุจักรนะคะ ราคาถูกเป็นร้านข้าวราดแกงอร่อยด้วยนะคะ
ครับ
ของข้าวจบเราก็ต้องไปตบด้วยของหวาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะพาไปให้ครบเลย แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศไปเดินเล่นร้านเสื้อผ้าเอ่ยนู่นนี่นั่นอัปเดตแฟชั่นกันหน่อยนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่าการเดินทางของเราเนาะวันนี้เราขับรถไปกัน
อือฮึ
คือถ้าปกตินะคะมาจตุจักรอ่ะมันก็จะมีทั้งรถไฟใต้ดิน แล้วก็รถไฟฟ้าผ่านนะคะ ใครสะดวกการเดินทางแบบไหนหรือแบบขนส่งมวลชนต่างๆ อย่างพวกรถรถเมล์เอ่ยอะไรเอ่ยก็ผ่านหน้าจตุจักรเยอะนะ ก็ใครสะดวกไปแบบไหนก็ไปแต่วันนี้นะคะ เราเอารถยนต์มา โดยปกติอะเราอะจะไปจอดที่ตลาดอตก
อือฮึ
ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับจตุจักรเลยทุกคน หรือว่าจะจอดไอ้นี่ก็ได้นะ ตึกแดงอะ ตึกแดงอะเขาจะเรียกตึกแดงอะตึกจตุจักรเออตึกแดงก็ได้
ตึกแดงก็ได้เจเจมอก็ได้
แต่คือถ้าตึกแดงก็ต้องเดินข้ามถนนเข้ามาเนาะหรือว่าจะเป็น เจ เจ มอ เจ เจ มอ ก็ได้ เจ เจ มอ ก็ที่จอดรถเยอะนะคะ แต่เราสะดวกไปจอดที่ตลาดอตกเพราะว่ามันเดินข้ามถนนแล้วก็เข้าตรงแหล่งที่เราจะไปกินไปซื้อของกันได้เลย งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ
โอเคครับ
ไปจ้า ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ เราอยู่กันที่ตลาดอตกเนาะที่แฟรงค์บอกว่าเดี๋ยวเราเอารถมาจอดกัน เดี๋ยวเราเดินข้ามฝั่งไปนิดเดียวอ่ะก็ถึงจตุจักรละไป
ไป
ในอตกก็ของกินเยอะนะ ขนมผลไม้อะไรต่างๆ
ของอร่อยเยอะนะในอตกอ่ะ
เมื่อก่อนชอบมาซื้อไอ้นี่ ไม่รู้ทุกคนชอบกินเหมือนกันไหมฝอยทองอ่ะ
อืม
เขาชื่อฝอยทองอะไรนะฝอยทองป้านง
อืม
ทุกคนอร่อยมากไปหาซื้อกินนะ
แต่ว่า
ฝอยทองป้านงคือมันไม่หวานมากค่ะแล้วแบบ มันแน่นอ่ะมันอร่อยมันแบบมันอร่อยอย่างนี้เลยค่ะจริงไม่ก็คงครับ ถึงแล้วทุกคนก็คือข้ามถนนมาอตกก็ถึงทางเข้าเลยไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเดี๋ยวเราพาไปกินข้าวก่อนดีกว่าไหม ไป จตุจักรที่ฉันรักถึงแล้ว เดี๋ยวเราเออเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะมันจะอยู่ที่ เออร้านค้าจะอยู่ที่โครงการ สิบแปด ซอย ยี่สิบหกทับหนึ่งถามว่าเอาแล้วถ้าฉันมาจะรู้ได้ไงคือทุกคนเห็นถนนที่มันเป็นตรงกลางไหมเดินมาตามถนนเนี่ยเลยนะนี่แล้วป้ายจะมีบอกตรงหน้าซอย โครงการที่เท่าไหร่อ่ะอย่างอันเนี้ยโครงการที่ ยี่สิบสี่ ซอย สามสิบสาม เพราะฉะนั้นของเรา สิบแปด เราก็ต้องเดินไปอีกนะคะ แต่ระหว่างนี้ก็คือสองข้างทางอ่ะร้านเยอะเหมือนเดิมแล้วอ่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะคนมาเดินก็เยอะเหมือนเดิมแล้วอ่ะมันคึกคักเหมือนก่อนที่จะมีโควิดเลยอ่ะทุกคนมันดีมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ไม่ได้มากี่ปีแล้ว
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ตั้งแต่ก่อนโควิด
ไม่ไม่ไม่หลังโควิดหนูก็มาใช่แต่คือช่วงหลังโควิดตอนที่แฟรงค์มาค่ะจะร้านค้าอ่ะไม่ได้เปิดเยอะอย่างนี้แล้วก็ คนที่มาแบบนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยหรือแม้แต่คนไทยเองอ่ะก็มาเดินน้อยนะ
เขาก็กลัว
ยังยังไม่ค่อยเยอะใช่ตอนนั้นมันยังแบบระบาดหนักอยู่นะทุกคนต่อให้แบบเขาเรียกว่าผ่อนคลายคลายล็อกอะไรแล้วอ่ะคนก็ยังไม่ค่อยกล้าออกมาเดินเท่าไหร่นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะ เอาแล้วปะ นี่ค่ะโครงการ สิบแปด ซอย ยี่สิบหก นะมีป้ายบอกเลย ข้าวแกงเจ๊เล็กเจ้าเก่าไปเข้าซอยกัน ได้โต๊ะนั่งแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าที่ร้านข้าวแกงที่แฟรงค์มาทานประจำเนี่ยร้านที่ทุกคนเห็นเมื่อสักครู่อะโต๊ะที่นั่งอ่ะจะไม่มีจะมีน้อยจะมีไม่กี่ที่เนาะท่านถ้าใครมาก็บางทีถ้าคนเยอะๆอาจจะต้องมารอคิวหน่อยนะคะแต่ว่าเขามีใส่ถ้วยโฟมนะ แต่มันก็ไม่มีที่นั่งกินอยู่ดีทุกคน มานั่งกินดีกว่าเพราะว่าเขาจะใส่จานให้อย่างนี้นี่อาหารที่ได้นะคะวันนี้แฟรงค์สั่งเป็นกะเพราปลาหมึกจ้าพะแนงหมูแล้วก็กุนเชียง จุกๆไปเลย
น่าทานเนาะ
อืม ร้านนี้ไม่ได้มีแค่ข้าวราดแกงนะมีขนมจีนขายด้วยผักแบบจุกๆเยอะๆเลยเดี๋ยวไปถ่ายให้เพื่อนๆดูดีกว่า
อืม
รอให้แบบหิวเสร็จก่อนแล้วก็เมื่อกี้แอบเห็นมีก๋วยจั๊บด้วย
อืม
แต่อร่อย
มีอาหารหลายอย่างมาก
ใช่ ร้านนี้ละค่ะ ถ้าเกิดมาจตุจักรแนะนำให้มาสำหรับบางคนแบบ เอ้ย ฉันอยากหาร้านข้าวราดแกงกินหรืออะไรอย่างเงี้ย มาร้านนี้นะคะ อยู่ที่โครงการยี่เอ้ย โครงการ สิบแปด ซอย ยี่สิบหกทับหนึ่ง
ชื่อร้าน
ชื่อร้านข้าวแกงเจเล็ก
บอกอีกทีนึง
เจ้าเก่านครปฐมจ้ะ สรุปออกไปไม่ใช่เจเล็กจ้ะ
<laughs>
ไปทานกัน
ลองชิมให้ดูซิเป็นยังไง
กลืนน้ำลายเลยอ่ะ เพราะไม่ได้มากินนานมากร้านเนี้ย แล้วคืออร่อยอ่ะ อืม
เป็นไงฮะ
อืม อร่อยเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง ไม่มีเปลี่ยนไป อร่อย ให้ตากล้องชิม ให้ตากล้องชิม
อืม
มันเข้มข้น ข้าวแกงร้านเขาอะค่ะจะเข้มข้นแล้วก็อร่อยอืมเขาให้เยอะนะ
อืมอร่อยจัง
ร้านเนี้ยเพื่อนแฟรงค์เป็นคนแนะนำมา บอกชื่อเลย เพื่อนแว่นนุสราของดิฉัน เพื่อนรักของดิฉัน เขาเป็นคนแนะนำแล้วก็เป็นคนพามาทานด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นคือทุกครั้งที่แฟรงค์มา จตุจักร ก็คือจะต้องมาทานร้านนี้
เผื่อแบบใครนึกไม่ออกก็ตามมาได้เนาะ
ใช่ ลองตามมานะทุกคน อีกครั้งหนึ่งโครงการ สิบแปด ซอย ยี่สิบหก เดินเข้ามานิดเดียวเจอร้านข้าวแกงเลย ถ้าไม่อยากกินข้าวล่ะ มีขนมจีน ขนมจีนก็อร่อยเหมือนกัน ไป เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนนะคะ จานที่สองมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อันนี้เป็นขนมจีนนะคะ ที่แฟนบอกจะมีน้ำยาป่า น้ำยาปลากะทิ แล้วก็มีแกงเขียวหวานเนาะ อันนี้เราสั่งเป็นแกงเขียวหวานมาทานนะคะ เออแล้วอันนี้ไข่ต้มสั่งไข่ต้มเพิ่มด้วยใช่ปะ
สั่งครับ
เรื่องของเรื่องคือจานนี้ไม่ใช่ของดิฉันหรอกค่ะ เป็นของตะกล้อง ขอชิมได้ไหม
ไม่ต้องหิว
ต้องตะกล้องหิวโหย ช่วยขนของมาในอย่างหนักหน่วง ขอชิมหน่อยนะ เมื่อกี้ได้ถ่ายชุดผักด้วยปะคะ ไม่ได้ถ่าย จะบอกว่า
คนมันเยอะ
จะบอกว่าเขามีผักให้กินกับขนมจีนนะที่รักหรือจะแก้มที่รักล่ะ เขามีผักให้กินกับขนมจีนนะคะ แล้วก็หรือจะแก้มกับแบบพวกข้าวอะไรเงี้ยก็ตักมาได้
ผักเป็นตะกร้า
เออ พวกแกงกะทิเขาอะเข้มข้น
ถึงเครื่องถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อร่อยอะพูดง่าย
คือคนเนี่ยยืนออเต็มหน้าร้านเลยนะเมื่อกี้ใช่
ๆหรอเมื่อกี้หรอ ทุกคนคะ ตามมาทานกันได้นะ ไม่พูดเยอะ กินต่อ อืม อร่อย
เป็นไงฮะ
อืม มันอร่อยเข้าใจไหม เข้าใจคำว่าอร่อยแล้วมันหยุดกินไม่ได้ไหมทุกคน
น้ำยามันต้องข้นๆนะพวกน้ำยาขนมจีนอะ
อืม ใช่ ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนเคยกินน้ำยาปลากะทิผสมป่าของที่เนี่ยค่ะ
อืม
แต่อร่อยอ่ะคือแฟรงค์อาจจะชอบกินขนมจีนที่มันเป็นแบบน้ำยาปลากะทิ แต่จะผสมน้ำยาป่าให้มันนัวๆ
เพื่อความแซ่บ
ขึ้นมาหน่อยใช่อร่อยนะสูตรนี้เอาไปใช้ได้นะจ๊ะทุกคนน้ำยาปลากะทิผสมป่าเดี๋ยวพาไปกินร้านนี้ดีกว่าร้านประจำที่เราชอบไปกินกันที่โคราชอ่ะ
อืมแต่ไว้คลิปต่อต่อไปเนาะ
ใช่ใช่ อืม ทานครับ อิ่มแล้วค่ะทุกคนกองทัพต้องเดินด้วยท้องหลังจากที่กินกันอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดูไหมไปเดินช้อปปิ้งเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้เนาะไปเดินย่อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยพาไปร้านของหวานที่บอกนะคะไป
ได้ แต่ย่อยนิดนิด
ราคาเมื่อกี้ รวมทั้งหมดสองร้อยห้าบาท
แล้วแต่ที่ฉันจะลดให้
คนขายจะลดให้ห้าบาทดิฉันกดโอนไปแล้วทุกคนโอ้ยเสียดายจังเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเรากินขนมจีนด้วยอีกจานนึงอ่ะ
สามจานอ่ะทั้งหมด
ไข่ต้มอ่ะเออแล้วกับข้าวเขาให้เยอะนะคะใช่ใครพร้อมก็มาข้าวแกงเจเล็กเจ้าเก่านครปฐมจ้ะ ไป
จะอยู่จตุจักร
ช้อปปิ้งกันต่อ เสื้อผ้าเท่าที่ดูอ่ะเป็นโซน summer แล้วเนี่ยเพราะมันจะร้อนแล้วไงเนาะ
อืม
ได้มาละออกมาจากร้านข้าวก็ได้เลยกางเกงช้าง ที่ชาวต่างชาติ
กางเกงช้างสุดฮิต
ที่ชาวต่างชาติฮิตเราคนไทยเราก็ต้องฮิตเราอย่าให้มันเสียชื่อเราเกิดประเทศช้าง
ได้มาได้มากี่ตัวครับ
ได้มาสามตัวค่ะเก๋ๆอืมร้านนี้น่ารักนะมีทั้งขาสั้นขายาวมีของเด็กด้วยนะคะแล้วก็มีเป็นเสื้อด้วยเนี่ย
โอ้แจมๆเลย
พูดง่ายๆว่าเป็นผ้าลายช้างทั้งร้านอะจ้ะ ไปช้อปปิ้งต่อค่ะทุกคน คือที่จตุจักรอะเนาะมันจะมีหลายโซนนะคะเป็นทั้งโซนที่เป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งที่เป็นแฟชั่นก็มีโซนที่เป็นเสื้อผ้ามือสองก็มีนะแล้วเสื้อยืดมือสองเขาอะดีๆด้วยนะเคยไปเดินอยู่อะมันโอเคก็คือ ตาดีได้ตาร้ายเสียแหละเนาะทุกคนมันก็มันก็แล้วแต่ว่าเราจะเจอแบบไหนเราก็ตรวจเช็คของก่อนของมือสองเออคัดเอาเองตึ๊ดๆๆแต่ว่าซื้อมามันก็ใส่ได้ปกติไม่ได้แบบว่าเออขาดเขิดอะไรอย่างนี้นะ
ต้องคัดเอาอ่ะมือสองอ่ะ
คนเริ่มเยอะแล้วอะ
แต่วันนี้อากาศดีนะแบบไม่ร้อนมากเท่าไหร่
อืม คือมีแดดนะคะแต่ปกติเวลาที่บ้านเราอ่ะประเทศเราอ่ะเนาะเวลามันมีแดดอ่ะบางทีมันร้อนแบบจักระแลเปียกอ่ะเออแต่วันเนี้ยคือ
มันร้อนแบบร้อนนรกเลยอ่ะ
เออ แต่วันนี้คือมันมีลมทุกคนอากาศมันได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้จริงๆเด้อ
ไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่ว่าได้อยู่คือไม่ได้เด้อ
ไม่ใช่ว่าได้อยู่แบบพอกระเทือน
เออพอกระวอดกระเทยพอกระเทินอะไร น่ารักจังเลยอ่ะ พอจะ summer พอเป็นหน้าร้อนก็ต้องไปเที่ยวทะเลนะคะ ชุดมันก็จะเป็นแบบเสื้อ crop สั้นกางเกงสั้นนี้
อุ้ย อย่างนี้ก็ต้องหาทริปไปทะเลแล้วสิ
ใช่ ใช่จ้ะ
<laughs>
<laughs> เราไม่รู้ว่าตอนเย็นน่ะ ตรงถนนเส้นเนี้ยค่ะ ถนนเส้นกลางอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะ ถ้าเป็นช่วงตอนเย็นมันก็จะมีร้านมาตั้ง ตอนนี้ก็น่าจะมีเหมือนกันนะเนี่ยเขาทำตีเส้นเป็นล็อกๆไว้อ่ะ
น่าจะเป็นช่วงตอนเย็น
ใช่ช่วงตอนเย็น
เพราะถ้าตอนกลางวันก็ เดินยาก
สมมติว่าถ้าใครไม่อยากมาร้อนๆนะคะ แนะนำว่าให้มาแบบช่วงประมาณสี่ห้าโมงเย็นเนาะ มาเดินก็ได้นะคะ ช่วงช่วงเย็นๆน่ะมันก็จะอากาศดี มันก็จะไม่ร้อนมากเท่าไหร่ สรุปคุยแต่กับกล้องไม่ได้มองเสื้อผ้าเลย
ไม่ได้ช็อป
ไม่ได้ช็อปเลยจ้ะ อ้อเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ แต่อันนี้จะเป็นโซนที่แฟรงค์ชอบมาเดินนะ ของขายเยอะมีทุกอย่างเสื้อผ้าตุ้มหูกำไลแหวนมีหมด เดินกันมาสักพักนะคะ เริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหาของหวานกินกัน ร้านที่แฟรงค์บอกนะ จะเป็นร้านเฉาก๊วยโบราณ นี่ จะอยู่ที่โครงการสามนะคะ ซอย สี่สิบสี่ทับสอง จะเป็นโซนที่ติดถนนอะ ถนนฝั่งอตก ใช่ใช่ เนี่ยเมนูเขาก็จะมีเป็นนมสดนะคะ มีเป็นชาเย็น แล้วอันนั้นน่าจะเป็นชานมไต้หวัน โอ้มีชานมไต้หวันด้วย แต่ที่แฟรงค์จะกินวันนี้นะก็คือชาเย็น ชาเย็นเขาอร่อย แล้วก็ชาเย็นไทยของเราติดเครื่องดื่มที่ติดอันดับโลกนะ เครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดลำดับที่เท่าไหร่อะลำดับที่เจ็ดหรือเท่าไหร่เลยอะทุกคน อร่อย วันนี้ค่ะ เอาเฉาก๊วยชาเย็นค่ะหวานน้อย นี่เฉาก๊วย แม่ค่ะ นี่จตุจักรเฉาก๊วยโบราณเขามีนั่งทานในร้านด้วยนะคะ คือร้านเนี่ย อะไรวะ คือร้านเนี่ยจะบอกว่าเก่าแก่เหมือนกันคือเขาขายมานานแหละแล้วเวลาถ้ามาจะต้องกินร้านนี้อร่อย ใช่
เฉาก๊วยโบราณ
สั่งเออสั่งได้หวานน้อยหวานมากอะไรเงี้ยสั่งได้
จตุจักรโครงการสามซอยสาม
อืม อืม ฉันจะสั่งเป็นหวานน้อย อร่อยหวานน้อยยังอร่อยมันมันมันเข้มข้นมันหอมนมมันหอมชาเฉาก๊วยก็ดี
สุดยอด
พี่แนะนำอะมาเถอะไม่ผิดหวังหรอก อืม ร้านนี้ร้านนี้เฉาก๊วยโบราณ แต่มารอบนี้ของกินเยอะขึ้นนะแล้วก็ร้านค้าเปิดใหม่ๆเยอะเลยอ่ะ
แล้วก็ชาวต่างชาติเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
มันจะไม่เจอคนไทย
งั้นเดี๋ยวเราลองเดินไปอีกหน่อยเนาะไปเดินดูว่ามี
นะครับ Let's go
อะไร ชาวต่างชาติเยอะกว่าคนไทยอีกเนาะที่นี่ ตลาดจตุจักรที่พามาก็ประมาณนี้เนาะวันนี้นะคะใครสนใจก็ตามมาเที่ยวมากินตามแฟงได้นะคะร้านที่บอกไปอร่อยทุกร้านแล้วก็ของอะขายเยอะขึ้นมาก คือเยอะจนแบบมันแทบจะเต็มทุกร้านอะก่อนก่อนที่แบบที่หน้าเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยที่มันช่วงที่โควิดคลายล็อกแล้วอะ มันแบบว่ามันยังไม่ค่อยมีร้านมาเปิดหลายร้านที่ปิดไปใช่เงียบเหงาถูกต้องแต่พอมาวันเนี้ยมันโอเคขึ้นมากแล้วนะคะยังไงก็ตามมาเที่ยวกันได้เนาะยังไงก่อนไปฝากกดติดตามหรือปุ่ม
ก็เงียบเหงาอะเนาะ
subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Frankky Diary ด้วยนะคะวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ